เปิดตัวโรงแรมสยามเฉดบ่อผุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา บริเวณริมชายหาดบ่อผุด ถนนฟิชแมนวิลเลจ จัดให้มีการเปิดตัวโรงแรมน้องใหม่ ชื่อสยามเฉดเฮาส์ บริการห้องพักพร้อมห้องอาหาร ทั้งอาหารไทย อาหารซีฟู้ด และอาหารอินเดีย โดยคุณณัฐวัฒน์เป็นผู้บริหารโรงแรมสยามเฉดเฮาส์ และคุณฐานิตา ได้กล่าวถึงห้องพัก รวมทั้งห้องอาหาร และพิเศษสำหรับสมาชิกสมุยเคเบิลทีวี ทางโรงแรมสยามเฉดเฮาส์ ยินดีมอบส่วนลดห้องพัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสมาชิกสมุยเคเบิลทีวีทุกท่าน สามารถติดต่อจองห้องพักได้ที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หรือ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สาม ศูนย์ สาม ครับ
ค่ะดิฉันนะคะเอ่อฐานิตานะคะเป็นตัวแทนที่เอ่อของโรงแรมสยามเฉดเฮาส์นะคะเอ่อ location ของเราเนี่ยอยู่ที่เอ่อบ่อผุดนะคะอยู่ตรงถนน Fisherman Village เอ่ออยากจะชวนชวนทุกท่านนะคะเอ่อมาพักที่นี่นะคะห้องของเรามีครบทุกอย่างค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็มีห้องอาหารด้วยค่ะเอ่ออาหารมีตั้งแต่ซีฟู้ดอาหารอินเดียแล้วก็เอ่อเป็นอาหารไทยนะคะก็ขึ้นชื่อของที่นี่อยู่เพราะเราเปิดมานานค่ะ เอ่อส่วนตอนนี้ห้องของเรานะคะก็ถ้าลูกค้ามาทางของเคสมุยเคเบิลทีวีเราก็จะมีส่วนลดให้นะคะอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะรบกวนติดต่อมาที่เอ่อโสนะคะเอ่อศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะสองสี่ห้าหนึ่งสี่สี่ค่ะ และก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์เก้าแปดค่ะเจ็ดหนึ่งสี่สามสามศูนย์สามค่ะรบกวนติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ